สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มน้ำซิ่งครับ ตอนนี้เราก็จะ เดินทางไปเอาหกล้ออยู่บ้านนะครับแล้วก็ไปเอาลูกรังครับมีงานลูกรังสองเที่ยวครับเดี๋ยวไปเอามาเทอยู่หน้าร้านนาเคยครับ ไปเอาบ้านเสียตินครับ ก็เดี๋ยวไปเอาหกล้ออะไรก่อน เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วครับผม เรา ไปเอา ลูกรังบ้านเท่าแก่นะครับเพราะเอาไปเทให้หน้าร้านซ่อมสองเที่ยวครับ แต่พี่น้องตอนนี้ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับเออ ไปเดี๋ยว เดินทางไปบ้านเสียตินนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเสียตินนะครับตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปแล้วครับ ลูกรังสองเที่ยวจัดไป หลังจากที่เราหายไปสองวันนะครับไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า เพิ่งฟื้นนะครับฟื้นจากฉีดเข็มสองครับแอคต้าเซเนกาโอ้โห นี่นี่แหละเพิ่งรู้เลยตอนแรกผมเห็นเห็นแต่เขาพากันพูดนะครับผมก็เลยคิดว่า แบบ เห็นแต่เขาพากันพูดผมก็เลยคิดว่า เขาพูดแบบว่ามันเวอร์เกินอะไรเกินครับเนี่ยพอได้ฉีดจริงๆปั๊บโอ้โห รู้เรื่องครับ นะครับเดี๋ยว ไปเจอกันที่บ้านเสียตินนะครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเสียตินตักให้ <laughs> ลูกรังสองเที่ยวน่าจะเอาเจ้าสมพงษ์ตักนะครับ เดี๋ยวเทลูกรังเสร็จเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์ชูนะครับวันนี้เดี๋ยวติดตามชมครับ เท่าแก่เกือบไม่อยู่แล้วครับเมื่อกี้โทรมาเท่าแก่บอกว่าโอ้กำลังจะออกไปพอดีเลยโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เออ ครับตอนนี้ก็ เท่าแก่เช็ครถเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอเท่าแก่เดินมา เออได้แต่กล้องใหม่นะพี่ต้อมบอกความครับ <laughs> พี่ต้อมเอ๋ยใจเย็น
ดูรังหน้าฝนดีๆนะครับ
สตาร์ทแล้ว ทีเดียวติดครับไม่ต้องสืบเจ้าสมพงษ์จวดจัดๆครับ
แบบลูกรังเลยครับ
ภาพก็น่าจะชัดกว่าเดิมนะครับพี่น้องเพราะว่า กล้องนี้มันมันจะสั่นๆนะครับเดี๋ยวผมซื้อขากล้องครับ
มาเอาลูกรังครับนี่
เดี๋ยวผมซื้อขากล้อง
แสดงว่าไปติดค่าปะยางเขาไปเยอะครับนี่เลยต้องเอาลูกรังไปใช้หนี้ร้านเขา
กันสั่น <laughs> ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าเอาลูกรังเติมน้ำมันไปหาอาจารย์ชูวันนี้จ้า
หาทำไรจันชู
ไม่เล่น
หลังจากจอดกลางมาสองสามสี่วัน สองสามสี่วันเป็นกี่วันวะ
<laughs> สองสาม สี่เก้าวัน
เก้าวัน
<laughs>
อุ่นเครื่องนะครับ
ตอนนี้
ต้องอุ่น
ตอนนี้สายอลิกไม่ได้จะเตะครับสายไฟจะขาด <laughs>
มันก็จะมีอาการร้อนๆนิดๆนะเพราะน้ำมัน น้ำมันไฮดรอลิกยังไม่ร้อน
มาแล้วเจ้าสมพงษ์
เครื่องเก่า
เสียตินจัดให้นะครับนี่
ย้อนแสงมืด
ย้อนแสงนะ มันเลยมืด
ได้มากี่เที่ยวที่ตกก็จะได้ออกงานแล้วนะเดี๋ยวจะไปวิ่งลูกรังครับ รถผมก็จอดจนสนิมกินกระทะขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับ
<laughs>
จอดจน แท็กซี่จะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับสนิมกิน
ครับเดี๋ยวถอยไปใส่กัน
เราดูเราดูเราเต็ม
เอาแห้งๆเนอะแห้งๆ บอกเท่าแก่ให้เอาแห้งๆครับ นี่ก็เดี๋ยว รอเท่าแก่ เท่าแก่ตักกันครับ อ๋อ เราจะถอยไปแล้ว เอาแห้งๆเพราะว่าเราไปใส่หน้าร้านนะครับหน้าร้านปลายางครับ แล้วเท่าแก่โกยเอาอันแห้งๆครับนี่ แห้งอยู่ครับข้างล่างนะ
ครับมัวแต่ติดต่อเรื่องงานครับ เรามาดูเจ้าสมพงษ์กัน เราก็จะมีแล้วครับนี่ก็ได้ทำฐาน
ตักใส่แล้วครับ น่าจะไม่แฉะเท่าไหร่ครับ
นี่เป็นก้อนครับ เพราะว่าลูกรังมันเปียกน้ำน้ำไง
ย้อนแสงครับเนี่ย เป็นอันนี้ช่วงเช้าครับ ก็ น่าจะเอาไปเทแล้วก็เดี๋ยวเกรดเสร็จก็แห้งเลยครับนี่ พอต้องเกรดเลยครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปไว้ ถ้าเราไปไว้เป็นกองอ่ะมันจะ เรียกว่านะ มันจะยิ่งแฉะนะครับถ้าฝนตกมา เนี่ยไปถึงก็ต้องเกรดเลย ต้องเทสูงๆครับไม่ให้มัน ครับต้องยกสูงๆนะ อัดกล่องไหมนี่ ลูกรางอัดกล่องไหม เนาะ ใส่ยาวๆเอาอ่ะให้มันดูสวยๆ
ราคาเท่าไหร่แล้ว
ฮะ ไอ้แกแท็กซี่ แต่ผมอ่ะผมวิ่ง โรยครับโอ้โห ใส่ข้างหน้าข้างหน้า นี่ครับวิธีการใส่ลูกรังครับ ก็ ไปเทเดี๋ยวกลับมาเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับเพราะว่า เอาสั่งสองเที่ยวครับ ยังไม่เต็มครับข้างหน้ายังไม่เต็มครับอันนี้ใส่ เต็มด้านข้างด้านหลังครับ นี่ข้างหน้า เหลือเยอะมากครับเท่าแกน่าจะมองไม่เห็นครับ ไปครับพี่น้อง อีกอีกเที่ยวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาอีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวมาอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไปเทง ลูกรัง นี่ก็ถือว่า อันนี้มันสูงครับที่ดูไปไม่เต็มกล่องเพราะมันสูงครับเดี๋ยว ว่าเท่าแก่ยืดไม่ถึง โอเคครับพี่น้องก็เดี๋ยวเราไปเทกันนะพี่น้อง ก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปหาอาจารย์ชูครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับทุกท่าน โอ้หนักอยู่ด้วยนี่หนักตืบเลยนี่ หนักอยู่โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ